เมนูกะเพราไก่รอบดึกครับ การันตีว่าแซ่บเวอร์ครับ จากเชฟผู้ชำนาญการครับ ครับเชฟ บอกว่าทำมื้อแรกอร่อยมากอร่อยจนไม่รู้จะ บรรยายยังไงนะครับตอนนี้ ทำกันกลางดึกแล้วก็ทำกลางฝนตกครับ ครับ
ยำมะม่วงปลาทู
ครับ
อร่อยแล้ว
เหมาะกับข้าวมากครับตอนนี้ ดีใจจะได้ฝนนะฉลอง
ใช่
ฝนตกใช่ไหม ฉลองฝนตก
ยอมตายเพื่อประชาชน ที่เขาไม่มีฝนอ่ะ ยำมะม่วง
เมนู เย็นนี้ครับคืนนี้ครับรสเด็ดมากครับ
เดี๋ยวพี่
รับรองว่าแซ่บเวอร์ครับ
ชัยตามมาอีกแล้ว ทำกินอีกแล้วเหรอ
แซ่บเวอร์ครับแซ่บเวอร์ ครับ แค่กลิ่นก็หอมแล้วครับระดับเชฟเรา
ยำมะม่วง
ครับ ระดับเชฟเราครับ เราจะใส่ใบกะเพราตอนไหนครับเชฟ
ก็รอให้ไก่มันสุกก่อน
อ๋อประมาณนั้นนะครับโอเคครับผม
เพราะไก่มันยังไม่งวดเลย
ครับ สูตรนี้ครับการันตีว่าอร่อยครับใครได้มาชิมแล้วต้องติดใจครับ ผมยังติดใจเลยครับอร่อยเกิน จริง เสียอย่างเดียว ไข่ดาวหมดครับ ยังไม่ได้ไปเอามาครับ
เพราะว่าวันนี้ฝนตกดาวเลยไม่ออก
ครับนั่นเลย ไข่ดาวมันหมดครับ ครับว่ากะเพราไก่ไข่ดาวครับ รับรองแซ่บตอนนี้กะเพราจะลงไปแล้วครับตอนนี้ ลงไปแล้ว กะเพราลงไปแล้วครับ นี่
ความหอมอยู่ที่กะเพรานี่แหละ
ความหอมอยู่ที่กะเพราครับเป็นกะเพราป่าใช่ไหมครับ
ใช่
หอมครับ หอมมากครับ ถ้าเป็นกะเพราใบใหญ่มันจะไม่ค่อยหอมครับ อันนี้กะเพราป่าหอมจริงๆครับ
นี่กะเพราพันเนี่ย
หอมมากครับ
การันตีได้อะไอ้ที่เรามาชิมดูดิ
ครับผม ผมไม่ชิมครับผมจะกินเลยครับ จริง เคยกินแล้วครับอร่อยครับ จริงๆครับ
มันม่วนนิดนึง
นี่ครับ นี่ ผมจะเอาลงทั้งเฟซทั้ง YouTube ทั้งเพจนี่ครับ เราจะเปิดขายเร็วๆนี้ครับ ครับอะไรครับ
อย่าลืมนะร้านอาหารกู้ชีพ
ร้านอาหารกู้ชีพกู้ภัยครับ พิกัดจุดกลับรถไฟยางครับ ถ้าคุณได้ลองมาชิมแล้วท่านจะติดใจครับ มานี่ครับ